ก็ไม่มีใครสามารถเห็นเราได้ เห็นปะมันพลางตัวได้จริงๆ แล้วก็จะกลายเป็นผีซีก <laughs> ดูเนียนตาเข้าไปอีกนะ หมวกมันก็จะปิดหัวเราแบบนี้แหละเราก็จะไม่มีหัว สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีนะครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox Mode Brookhaven RP นะครับผม หลายๆคนอาจจะเล่น Brookhaven เพราะชอบการแต่งตัวหรือชอบการใช้ชีวิตใน map นี้ใช่ไหม อีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือเรื่องแฟชั่นการแต่งตัวต่างๆ ใช่ไหมท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะพามาแต่งตัวละครให้แปลกที่สุดนะท่านผู้ชม ประมาณกี่อย่างว่าวันนี้ผมจะพามาแต่งตัวก็คือ 9 เครื่องแต่งกายสุดแปลกในแบบนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปแต่งตัวแบบแปลกๆแบบที่ใส่ ID ใส่เลขรหัสเอานะท่านผู้ชมโอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์ได้ไหมครับผมนะคลิปนี้นะท่านผู้ชมโอเคนะขอบคุณมากๆเลยถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมจะถึง 100,000 Subscribe แล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ยนั่นใครวะนั่นกำลังขี่รถกอล์ฟไปไหนอ้าวชนไปมั่วแล้วโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันเลยว่าคือเครื่องแต่งกายอะไรนะครับผมโอเคอย่างแรกเลยนะครับผมจะพากลายเป็นกระถางต้นไม้นะเว้ยท่านผู้ชม <laughs> นอกจากกระถางต้นไม้ที่ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาแต่งตัวเป็นกระถางต้นไม้นะครับผมอย่างแรกเราก็กดมาตรงที่ Avatar Editor เหมือนเดิมนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็กดมาตรงที่ Roblox Catalog ID ก็คือตัวเลข 1 2 3 5 9 2 2 1 6 2 3 ไม่รู้จะเป็นกระถางต้นไม้หรือเปล่าวะนี่ไงเราสามารถเป็นกระถางต้นไม้ได้เว้ยแล้วเราก็ถ้าทรงผมมันเกะกะแล้วก็เอาออกนะท่านผู้ชมเห็นปะแต่มันจะเห็นแขนเห็นขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเรามาแอบแบบนี้นะท่านผู้ชมเว้ยนี่เห็นไหมมาแอบแบบนี้ ก็ไม่มีใครสามารถเห็นเราได้เห็นปะมันพลางตัวได้จริงๆนะเว้ย <laughs> อันนี้ขนาดอย่างแรกนี่ยังตึงขนาดนี้นะท่านผู้ชม <laughs> เป็นไงกระถางต้นไม้เราสามารถหลบแอบที่ไหนก็ได้เรากดท่านอนดิท่านผู้ชมวะกดท่าเฮิร์ตลงไป <laughs> กระถางต้นไม้แบบนอนได้ กระถางต้นไม้ตีลังกาได้ก็มี <laughs> กระถางต้นไม้นั่งได้ก็มี <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมอย่างแรกก็จะประมาณนี้นะสำหรับ กระถางต้นไม้อย่างตึงเลยท่านผู้ชมต่อมานะท่านผู้ชมผมจะพากลายเป็นคาปิบาร่าไปท่านผู้ชมคาปิบาร่าเป็นหน้าตายังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้นะ หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับผมมันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะที่ผมก็อยากเลี้ยงเหมือนกันนะเว้ยอย่างแรกเลยนะครับผมเราพิมพ์ตัวเลขว่า 1 0 2 2 3 1 6 3 4 1 2 นี่นะท่านผู้ชมก็จะเป็นเสื้อของคาปิบาร่าต่อมาจะเป็นกางเกงนะ 1 0 2 2 3 1 6 6 3 3 4นี่ต่อมาจะเป็นหัวของคาปิบาร่านะท่านผู้ชม 1 1 4 9 7 5 5 0 1 1 7นี่เป็นไงคาปิบาร่าที่แรกผมนึกว่ามานะมองมุมนี้แต่มองมุมนี้มันเป็นคาปิบาร่านะท่านผู้ชมเราก็ลบทรงผมออกก็ได้นะถ้ามันเกะกะเว้ยเห็นปะเราก็เปลี่ยนสีผิวเราเป็นสีน้ำตาลก็ได้นะหรือสีดำก็ได้เห็นไหมมันจะได้เข้ากับแขนคาปิบาร่านะท่านผู้ชมนะเห็นปะนี่ก็จะประมาณนี้ นี่หรือเราจะกดท่านี้นะท่านผู้ชมให้มันคลาน <laughs> กดท่านี้ให้มันคลาน เป็นไงก็เหมือนคาปิบาร่านะหยุดคลานได้แล้วโอเคแล้วมีอีกโค้ดหนึ่งนะท่านผู้ชมคาปิบาร่าเราสามารถขี่คาปิบาร่าได้นะกดโค้ดนี้นะ11701552350นี่นะท่านผู้ชมอีกโค้ดหนึ่งก็คือเราขี่คาปิบาร่าได้นะแล้วก็จะกลายเป็นขี่คาปิบาร่าได้นะท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะก็จะประมาณนี้สำหรับคาปิบาร่า ต่อมานะครับผมจะพาทำหัวหายนะท่านผู้ชมโอเคนะเป็นการใส่หมวกที่แบบมันจะปิดหน้าเราหมดเลยนะเว้ยโอเคเดี๋ยวโค้ดก็ตามนี้นะท่านผู้ชม523 122 3671นี่ป่ะใช่ป่ะนี่ไง <laughs> หัวเราก็จะหายเอาทรงผมเราออกนะท่านผู้ชมเห็นไหมหมวกมันก็จะปิดหัวเราแบบนี้แล้วเราก็จะไม่มีหัว <laughs> มันปิดหน้าเลยเว้ยโอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับหมวกปิดหน้าหรือเปล่า ต่อมานะท่านผู้ชมเราจะสามารถมี4แขนได้เว้ย <laughs> จริงๆ ตอนนี้เรามี2ใช่ป่ะเราต้องมี4แขนใช่ป่ะท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้ว่าแขนซ้ายหรือขวาก่อนโอเคท่านผู้ชมกดเลขตามผมเลย1 1 4 2 0 4 3 4 1 3 0นี่อันนี้แขนที่1ไงแขนขวาหรือเปล่าแขนซ้ายแขนขวาอันนี้ต่อมานะ1 1 4 2 0 4 2 7 5 5 2นี่อันนี้เป็นแขนอีกข้างหนึ่ง <laughs> นี่เห็นป่ะมี4แขนได้นะเว้ยโคตรเท่เลยเฮ้ยจะเป็นสาวน้อยพี่มี4แขนพี่เท่เปล่า <laughs> ไม่ใช่ละโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับ4แขนต่อมานะท่านผู้ชมเราสามารถเป็นตู้เย็นได้นะนอกจากกระถางต้นไม้แล้วเราสามารถกลายเป็นตู้เย็นได้นะ1 1 1 1 9 5 4 4 3 2 4เห็นป่ะเรากลายเป็นตู้เย็นเลยนะท่านผู้ชมอันนี้แบบเนียบเนียนเลยนะแทบจะไม่เห็นแขนเลยนะเวลาอยู่นิ่งๆอย่างเช่นเราจะมา อยู่ร้านเค้กร้านไอติมเนี่ยเราก็มาซ่อนอยู่แบบนี้ได้เลยเห็นป่ะ ตั้งอยู่ในร้านเห็นไหมกลมกลืนกันเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมเราสามารถเอาไปแกล้งเพื่อนได้ด้วยนะแอบเข้าไปในบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็แบบยืนอยู่เฉยอะไรแบบเนี้ย ใช่ป่ะ เนี่ยหรือเราจะมาเป็นตู้เย็นอยู่สถานีตำรวจก็ได้เห็นไหม ตั้งอยู่แบบนี้เห็นป่ะ <laughs> เนียนเลยเห็นป่ะกลมกลืนเลยไม่มีใครรู้ว่าเป็น อะไรนะท่านผู้ชมเขาก็จะเห็นเราเป็นตู้เย็นนะถ้าเราไม่วิ่งแบบนี้เขาก็จะรู้ว่าเราเป็นคนอะไรประมาณนั้น นอกจากตู้เย็นแล้วนะท่านผู้ชม ต่อมาเราจะมาเป็นตู้เสื้อผ้ากันนะ 1 1 0 9 0 9 0 0 5 7 7อันนี้ตู้เสื้อผ้านะเว้ย นี่เห็นไหมอันนี้ก็เนียนเหมือนกันแต่มันมีแขนโผล่มานิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรตู้เสื้อผ้า <laughs> ตั้งเนียนเชียวเห็นปะแต่มีแขนโผล่มานิดหน่อยแล้วก็ลองไปเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลดูก็ได้ให้มันกลมกลืนกันเห็นปะ ให้มันกลมกลืนกับตู้เห็นปะ โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับตู้เสื้อผ้ามาเดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อมานะท่านผู้ชม อย่างต่อมานะเราจะกลายเป็นผีนะท่านผู้ชมผี Seek ในเกม Doors ใช่ป่ะ map Doors นะก็ถือว่าเป็น map ดัง map หนึ่งอย่างแรกเลยให้เราเปลี่ยนสีผิวก่อนก็ได้ให้เราเป็นสีดำก่อนนะโอเค หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมพิมพ์ตัวเลขนะโอเคก็อย่างแรกจะเป็นเสื้อนะเสื้อก็น่าจะใส่สีดำเลยท่านผู้ชม8 4 9 1 3 1 4 6 1 7อันนี้จะเป็นเสื้อสีดำนะท่านผู้ชมโอเคต่อมาจะเป็นกางเกงนะครับผม8 4 9 1 4 6 4 2 4 0โอเคก็จะประมาณนี้กางเกงสีดำต่อมาน่าจะเป็นใบหน้านะท่านผู้ชมนะเป็นตาดวงเดียวดวงใหญ่ๆเลยนะ1 0 9 2 9 3 4 2 4 0 5โอเคก็จะประมาณนี้ตาใบหน้าโอเคก็จะมีแค่ประมาณ3อย่างนะนี่ให้เรากดมาตรงที่กากบาทตรงนี้ให้เรากดเอาทรงผมเราออกนะถ้าใครมีทรงผมเห็นไหมเราก็จะกลายเป็นผีซีกได้หรือเปล่าน่ากลัวถ้าใครมีใบหน้าก็เอาใบหน้าออกด้วยก็ได้นะเปลี่ยนใบหน้าเป็นโทนขาวดำนะท่านผู้ชมเห็นปะ ผมเอาหน้านี้แล้วกันเห็นไหมมันจะได้ไม่เห็นสักนิดเลย แล้วก็จะกลายเป็นผีซีก <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้ มืดเลยกันทีเดียวโอเค <laughs> ต่อมานะท่านผู้ชมเราจะกลายเป็น เอาเจอ FC เฉย มาท่านผู้ชมเราจะกลายเป็นแผ่นปูนนะท่านผู้ชมนะเป็นแผ่นปูนเพื่อไปหลอกคนได้นะเว้ยเราจะพลางตัวกลมกลืนเข้ากับถนนเลยนะโอเคนะ11089309771เห็นป่ะเราก็จะกลายเป็นแผ่นปูนนะท่านผู้ชมเห็นป่ะ <laughs> แล้วเราก็สามารถนอนได้นะท่านผู้ชมเห็นป่ะนอนลงมันก็จะกลมกลืนแบบนี้นะ ถ้าใครเห็นทรงผมอยู่แบบนี้แล้วก็สามารถเอาทรงผมออกได้นะ นี่มันก็จะกลมกลืนเป็นแผ่นแบบนี้เลย <laughs> เห็นป่ะหรือเราไม่ยืนแบบนี้ก็ได้นะท่านผู้ชม ไม่ยืนเฉยๆเห็นไหม เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยแต่ผมชอบถ้ากดท่านอนลงเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะกลมกลืนกับถนนเลยนะเว้ยโคตรเท่เลย <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมก็ลองมาทำดูก็ได้กลายเป็นแผ่นปูนก้อนหินอะไรก็เรียกอะไรก็เรียกอะไรก็ได้แหละ เดี๋ยวเราไปตั้งกลางถนนก็ได้นะมันจะดูเนียนไปเลยเห็นไหมมันจะเหมือนเกาะกลางถนนไปเลยเห็นไหม <laughs> ดูเนียนตาเข้าไปอีกนะมาท่านผู้ชมต่อมาเราจะกลายเป็นไดโนเสาร์นะท่านผู้ชมไดโนเสาร์ก็คือแบบท่านผู้ชมเคยเห็นชุดไดโนเสาร์ป่ะที่มันเป็นมีมอะท่านผู้ชมที่มันเป็นชุดที่เป่าลมเข้าไปแล้วแบบเรียกว่าอะไรมันจะเป็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆมันจะเป็นชุดแปลกๆเหมือนกันแหละโอเคเลขก็จะประมาณนี้นะ560ไม่ใช่ 506 35 49 346นี่เราก็กดตัวเลขมาแล้วก็จะกลายเป็นไดโนเสาร์ <laughs> แบบชุดมันปั่นมากเลยนะท่านผู้ชม <laughs> ชุดไดโนเสาร์เว้ยประเด็นคือชุดไดโนเสาร์มันจะมีอยู่3แบบนะเว้ยอันนี้เป็นแบบที่1ใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะพาใส่แบบที่2นะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นตัวสีเขียวนะเว้ย7 7 3 2 1 1 1 9 7 1นี่เห็นป่ะมันจะกลายเป็นสีเขียวเดี๋ยวผมเอาอีกตัวหนึ่งออกก่อนมันก็จะเหลือตัวนี้เห็นป่ะอันนี้จะเป็นตัวสีเขียวนะตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นไดโนเสาร์ซอมบี้ด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมกระดูกกันเลยนี่โผล่มาเลยมาท่านผู้ชมอีกตัวจะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะแต่มันน่าจะคนละแบบ609 802 89 05นี่จะเป็นแบบนี้สีเขียว มันลายแตงโมจังวะโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับเครื่องแต่งกายสุดแปลกหรือเปล่าว่าหมดหรือยังวะน่าจะหมดแล้วแหละที่ผมยกตัวอย่างมาประมาณนี้น่าจะ9อย่างนะ โอเคนะครับผมนะ <laughs> วันนี้ก็ขอจบคลิปไปด้วยดีถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าใครยังมาแต่งก็ลองมาแต่งได้นะ สำหรับเครื่องแต่งกายสุดแปลกนะอันนี้ผมก็ว่าแปลกแล้วนะ <laughs> โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย